ต้องบอกว่าภาพทองคำเนี่ยแกว่งตัวในทิศทาง sideway down นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำผันผวนมาก panic sell หรือทิ้งตัวลงมาเนี่ยจากยอดหลังจาก all time high นะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทิ้งตัวลงมาทำ low สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ มี gap ความกว้างเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ แม้ว่าจะปิดตลาด rebound หรือฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง แต่ภาพรวมของทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปิดลบไปถึง แปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยแรงขายทองคำที่อยู่ในระดับสูงมากๆนะครับทำให้ภาพของทองคำในสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะเป็นการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down ครับ ถ้าราคา rebound หรือฟื้นตัวขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้าน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ YLG ยังแนะนำเป็นลักษณะของการแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ คิดเป็นทองไทยเนี่ย สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงก่อน รอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับ ใช้แนวรับ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สองพันสามร้อยสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นจุดในส่วนของการลดสถานะขายลง หรือปิดสถานะขายทำกำไรออกไปก่อน แต่ว่าถ้าราคาเกิดทรงตัวหรือยืนไม่อยู่ ค่อยชะลอไปเข้าซื้อที่แนวรับจิตวิทยาในโซน สองพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ในระดับดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าเป็นแนวรับจิตวิทยาน่าจะเห็นจังหวะของการเด้งกลับ หรือการดีดตัวกลับของราคาทองคำได้ค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งไล่ซื้อ รอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ค่อยทำการเข้าซื้อครับ กรอบแนวรับด้านล่าง ถ้าคิดเป็นทองไทย ก็จะอยู่แถวๆระดับ สี่หมื่นสามร้อย ถึงระดับ สี่หมื่น บาทต่อบาททองคำนะครับ ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว ก็ใช้เป็นจุดเสี่ยงในการเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไร จากการ rebound กลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาอีกครั้งหนึ่งครับ